บินกลับมาเพื่อที่จะมาร่วมงานนี้โดยเฉพาะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็เป็นการบินไปกลับในช่วงหนึ่งของเชอค่ะ
เออ อืม
ใช่ แต่เต็มที่ค่ะ
คือ
ก็สบายๆ แล้วก็อยากจะโปรโมทพานอ2อย่างดีที่สุดค่ะ เพราะว่าเป็นความเต็มที่ที่ทุกคนตั้งใจกับภาพยนตร์เรื่องนี้มากๆเลย ทั้งทีมงาน ทั้งพี่ตั้มแล้วก็ตัวนักแสดงทุกๆคนเต็มที่มากๆ เชอก็อยากให้ทุกคนมารับชมกันเยอะๆ มากๆจริงๆ
อันนี้คือต้องอยู่กี่วันคะ
เชออยู่ประมาณเกือบ5-6 วันเองค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
หลายคนยังคิดว่าแบบว่าเธออยู่ไทยเพราะว่าเห็นไปกลับบ่อยมาก
เชอไม่อยู่ไทยค่ะ เชออยู่ญี่ปุ่นเป็นหลักค่ะตอนนี้
อ่าอ่า
แต่ว่าก็กลับมาทำงานได้ค่ะ ถ้าเกิดว่ามีจังหวะเวลาที่เราพอจะจัดสรรเวลาได้ใช่
กลายเป็นว่าไทยกับญี่ปุ่นคือแค่ปากซอยไปเลย
กลายเป็นว่าไทยญี่ปุ่นเนี่ยปากซอยค่ะ จากปกติมหิดลกับข้างในเมืองอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็กลายเป็นเรียนจากที่นู่นกับที่นี่ค่ะ
ตั้งแต่ไปเรียนกลับมาแล้วกี่ครั้ง
อ่าฮะ
ตั้งแต่ไปเรียนกลับมาแล้วกี่ครั้ง รอบนี้น่าจะรอบที่7
โอ้โห
8 8แล้วค่ะ
แปดครั้ง
ตั้งแต่ไปช่วงประมาณสิงหาที่แบบล่ำลาแฟนๆไปหนูไปกลับมาแล้ว8 ครั้ง
เธอบอกว่ามัน
เชื่อไปกลับทุกอาทิตย์มา6 อาทิตย์ติดอะค่ะ
เออ
ช่วงที่ถ่ายทำพน2เพิ่มเติมด้วยยังไม่เสร็จเรียบร้อยอะไรเงี้ยแล้วก็มีทำงานอื่นๆเพิ่มเติมด้วย ก็ถือว่าเป็นครั้งไม่คิดว่าชีวิตนี้ฉันจะได้ไปกับญี่ปุ่นบ่อยขนาดนี้ที่แบบจากเหมือนอยู่พัทยากับกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ย
อืม มันต้องเป็นงานใหญ่ๆเท่านั้นไหมที่เธอแบบถึงจะกลับมา
ประมาณนั้นเลย ก็ต้องคุยกันตารางค่ะ แล้วก็เชอก็ขอว่าเอาที่พอดีพอดี ซึ่งตอนนี้ก็มีซีรีส์เรื่องใหม่ที่กำลังจะถ่ายทำในปีหน้า เดี๋ยวเชอก็กลับเร็วกว่ากำหนดนิดนึงค่ะ
อ่าอ่า
อาจจะแบบเรียนออนไลน์มากขึ้นแทนค่ะ
ซึ่งมันไม่ได้ปุ๊บปั๊บใช่ไหมกับการที่แบบจะ plan กลับ plan ไปอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ปุ๊บปั๊บขนาดนั้นค่ะ ก็ล่วงหน้าสักเดือน2 เดือนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตัวเชอก็ค่อนข้างจะเรียกว่าสามารถปรับเปลี่ยนตารางเรียนได้เพราะว่ามันลงเป็นทีละเทอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ แต่ว่าเรียนจบในตาม schedule เดิมแน่นอน
ครั้งที่เธอกลับมาคือจะอัดงานมาเลย
ใช่ค่ะ ก็จะวางตารางสำหรับการทำงานเท่านั้นเลยค่ะ เวลาว่างคืออยู่นู่นค่ะ ตอนนี้ถ้าใครอยากเจอกันไปเจอที่ญี่ปุ่นนะคะ
กลายว่าตอนนี้คือโตบนเครื่องบินไปแล้ว
ใช่จากโตบนรถกันไปโตบนเครื่องบิน
แล้วมันกระทบการเรียนบ้างไหมอะ
ไม่นะคะ เทอมที่ผ่านมาเชอก็เก็บ B เก็บ A มาได้อยู่ค่ะ
อ๋อ
คะแนน report ก็ค่อนข้างสูงอยู่ สามารถรับชมใน YouTube ได้นะคะตอนนี้หนูมีทำเรียกว่า
เออ
Vlogmas Countdown ก่อนถึงคริสต์มาสอะไรเงี้ยเชอมี YouTube ช่อง Channel ของตัวเองแล้วก็ฝากไปติดตามกันได้นะคะ
แล้วเป็นยังไงบ้างคะกับการไปเรียนครั้งนี้เอง
ค่ะ ตอบโจทย์ตัวเองมากๆเลย
มัน
แล้วก็อยากเอาคิดว่าน่าจะได้นำมาต่อยอดเยอะมากๆค่ะ ในการแบบทำงานหรือว่าการจะทำอะไรต่อยอดตัวเองในอนาคตต่อไปค่ะ
สิ่งที่เธอรู้สึกว่ามันใหม่มันคือเรื่องอะไรบ้าง
ใหม่ทุกอย่างเลย เพราะว่าเชอไม่เคยเรียนเกี่ยวกับ business มาก่อนเลยค่ะ ซึ่งรอบนี้คือเรียน MBA ในครอบคลุมทั้งแบบวิชาบัญชี วิชา accounting finance วิชา marketing เพิ่มเติมต่างๆเลยนะ ปกติเชอเข้ามาลุยโดยทำงานเลย แต่รอบนี้คือได้แบบไปปูพื้นฐาน โดยภาพรวมแล้วก็ต่อยอดในเรื่องแบบเทคโนโลยีด้วยซ้ำในเรื่องแบบ AI หรืออะไรต่างๆ ที่กำลังก้าวหน้าไปในปัจจุบันนี้ค่ะ
เราไม่ค่อยเห็นนักเรียนไทยหรือคนไทยเองแบบไปเรียนที่ญี่ปุ่นไม่ค่อยได้ยินนะเออ แล้วจริงๆแล้วการเรียนการสอนต้องเป็นยังไงบ้าง
จริงเหรอ สำหรับเชอคือเชอเรียนเป็นภาคภาษาอังกฤษคือเป็นมหาลัยภาคอินเตอร์ค่ะก็เลยค่อนข้างจะเป็นอะไรที่อยู่ในประเทศที่เราชอบมากกว่าเพราะหนูอยากเที่ยวด้วยได้ตอบโจทย์ได้แบบพักผ่อนได้เที่ยวตัวเองด้วยแล้วก็ได้เรียนในสิ่งที่จะนำมาต่อยอดในชีวิตต่อได้ด้วยแล้วก็ไม่ได้แบบหนักจนเกินไปเพราะเรียนเป็นฝั่งคอร์สภาษาอังกฤษก็คือของที่ Globis University แล้วก็มีความไฮบริดคือจะเรียน on campus ก็ได้หรือเรียนออนไลน์ก็ได้แล้วแต่วิชาที่เราลงเรียนค่ะ
เขาดูเป็นประเทศที่แบบว่าลุยเรื่องงานเต็มที่แล้วก็ตรงเวลาเป๊ะ
ใช่ค่อนข้าง flexible ให้กับเราที่สามารถแบบทำงานได้ไปด้วยอะไรเงี้ยตอนเรียนไปด้วยค่ะแล้วก็เรียน intensive มากๆแบบปีเดียวจบเลย
ใช้คำว่าโหดได้ไหม
ถือว่าโหดอยู่ค่ะหนูก็อดหลับอดนอนอยู่พอสมควรใช่แต่ทำเต็มที่ค่ะ
อยู่ต่างถิ่นมันเครียดไหมคะ
ค่อนข้างจะไม่เท่าไหร่อาจจะเป็นประเทศที่เราเคยด้วยแบบเคยทำงานด้วยบ่อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบค่อนข้างปรับตัวได้ง่ายค่ะฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะเชอก็จะทำเต็มที่ ในการเรียน
ทำให้สนุกกับการเรียนอยู่
ยังสนุกกับการเรียนค่ะใช่ enjoy มากเลย
แต่ว่าแฟนไม่ต้องห่วงใช่ไหมบินไปกลับไม่ได้กระทบกับสุขภาพไม่กระทบอะไร
ไม่เลยเชอสามารถจัดการเวลาได้ค่ะแล้วก็ได้พักผ่อนอยู่นะคะมากมากก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์เหนื่อยแต่ว่า manageable แบบถึงก็จัดการได้
เรื่องค่าใช้จ่ายมันคุ้มไหมเธอเพราะว่าเราบินไปกลับ
ก็ลงทุนอยู่เหมือนกันแล้วก็ขอความอนุเคราะห์ไฟว์สตาร์ก็ช่วยกันหลายๆรอบเหมือนกันค่ะในการบินไปกลับนะก็ขอบคุณทุกคนที่เลือกเชอแล้วก็ยังสนับสนุนให้ได้เชอแบบได้ทำงานได้มีผลงานตรงนี้ออกมาด้วยจริงๆค่ะ
ที่ญี่ปุ่นเขาเป็นยังไงบ้างเพราะว่าแบบเขาน่าจะจำเธอจาก BNK ได้ไหมอ่ะ
ก็คิดว่าก็ยังจำจากการที่ไปแบบ AKB48 หรือ 48 Group อะไรเงี้ยไม่ค่อยจำได้เท่าไหร่เพราะว่าหนูก็ใช้ชีวิตแบบทั่วไปได้แล้วส่วนใหญ่ก็อยู่แต่ในห้องเรียนค่ะไม่ได้ไปไหนเท่าไหร่
เพื่อนๆน่าจะมีแอบเห็นโปรไฟล์มาแล้วแหละ
ใช่เพื่อนๆก็ตกใจอยู่ว่าเธอไปอยู่ตรงนี้ทำไมนะอะไรว่าอ๋อฉันอยากแบบเปิดโลกมากขึ้นได้เรียนอะไรใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยใช่
เขาต้องขอแชร์ไหมกับเรื่องราวต่างๆที่แบบเธอไปเจอ
เขาก็ขอแชร์อยู่เขาก็อยากให้เธอเล่าว่ามันเป็นยังไงในการที่อยู่หน้าสื่อหรือว่าการเป็นนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะซึ่งมันดูใหม่สำหรับเขาไหมกับการที่
ใหม่สำหรับเขามากเพราะแต่ละคนมาจากระบบแบบหลังบ้านอะไรเงี้ยอยู่ในงานบริษัทแล้วคนก็จะตื่นเต้นว่ามันรับมือยังไงคุณใช้ชีวิตยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ภาพรวมคือสนุก
ภาพรวมคือสนุกแล้วเพื่อนๆน่ารักมากมาจากแบบหลายแบบหลักแบบ30กว่าประเทศที่เข้ามาอยู่ในคลาสด้วยกัน50กว่าคนอะไรเงี้ย
มีคนไทยไหมคะ
มีคนไทยค่ะเพื่อนคนไทยก็น่ารักมากคอยช่วยเธอทุกอย่างเลยเวลาเธอแบบต้องไปทำงานหรือว่าอะไรก็คอยแบบ keep up แล้วก็คอยอัปเดตงานต่างๆที่เชอพลาดไปให้ค่ะ
เหมือนผอมลงไหมเธอผอมลงไหม
ขอบคุณ ผอมลงไหมเธอคิดว่าเชอผอมลงไหมคะทุกคน
ผอมค่ะ
จริงเหรอจริงใช่ไหมเพราะว่าน่าจะเดินเยอะแบบ
เดินเดินเดินที่
เดินที่นู่นเยอะแบบขึ้นรถไฟอย่างเดียวค่ะไม่ค่อยได้นั่งรถเท่าไหร่อะไรเงี้ย
อ่า อ่าฮะ
ไม่ได้เป็นเกี่ยวกับ สุขภาพอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้เกี่ยวกับสุขภาพเลยหนูกินเหมือนเดิมกินของหวานเหมือนเดิมกินเยอะเหมือนเดิมด้วยแต่ว่าก็ควบคุมแล้วก็พยายามที่จะนอนให้เป็นเวลามากขึ้นดูแลสุขภาพมากขึ้นก็คิดว่าน่าจะผอมลงจากตรงนั้นค่ะ
อันนี้ต้องไปกี่โลแล้วว่า
หนูไม่ได้ชั่งน้ำหนักเลยที่นู่นหนูไม่มีที่ชั่งน้ำหนักอ่ะหวัง
กลับมาไทยก็ไม่ช่างหรอ
คิดว่า กลับมาไทยก็ยังไม่ได้ชั่งเลย
เออเออ
ใช่ใช่เพราะว่าวุ่นมากค่ะตารางวุ่นมาก
จริงๆแฟนๆเขาห่วงสุขภาพเหมือนกันว่าเอ๊ะเราบินบ่อยหรือเปล่าอะไรเงี้ยเลยทำให้เราแบบ
หนูก็เป็นห่วงสุขภาพตัวเองเหมือนกันค่ะ แต่ว่าได้นอนได้พักผ่อนแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงมากๆจริงๆเชิญฝากติดตามและเป็นกำลังใจฝากผลงานพนอไว้ด้วยเพราะว่าเต็มที่มากจริงๆค่ะแล้วก็อยู่กับ พลังงานของพนอเนี่ยมันหนักสำหรับเชอมากเหมือนกันแต่ว่าเชอรู้สึกว่ามันคุ้มค่ามากๆผลงานที่ออกมารอบนี้เรียกได้ว่าตอบโจทย์พี่ตั้มที่อยากจะให้พนอโตขึ้นไปใกล้เวอร์ชันในลองของมากๆแล้วก็ตัวเชอก็รู้สึกดีใจที่ได้มีพื้นที่ให้เล่นในตัวละครที่ไม่ปกติ สุดๆเลยอะไรอย่างเงี้ยเชอก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นความท้าทายแล้วถ้าเรื่องแรกเป็นขาวมาเทาเรื่องนี้คือเทาไปดำดำปีเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สนุกมากค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะฝากด้วยนะคะฝากด้วยนะคะฝากด้วยนะคะ